เอาเงินในการทำธุรกิจมาใช้ในความสุขกับเรื่องส่วนตัว เอาเงินในอนาคตมาใช้กับปัจจุบัน พี่มองว่าถ้าเกิดจะสร้างตัวสร้างธุรกิจคุณต้องมีระเบียบวินัยสูงมาก ถ้าคุณใช้ไม่ผิดประเภทพี่ไม่เคยเจอเลยนะว่าใครเจ๊ง คุณตัดสินใจทำเรื่องอะไร คุณต้องรับผิดชอบเต็มเต็มกับตรงนั้น ผลจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องรับกับมันให้ได้ทุกเรื่องขึ้นมา
ตอนนั้นน่ะออฟฟิศของเรามีประมาณ 40-50 คน เป็นประมาณ 16 คนที่เหลือต้องกักตัวหมดเลย พนักงาน 2-3 คนเข้าห้อง ICU คือเราต้องเลือกระหว่างคนในครอบครัวของเรา ก็คือพนักงานสุขภาพของเขา เราก็ต้องบริหารความพึงพอใจของลูกค้า ตอนนั้นเราก็เสียหายไปเป็นหลักล้านเหมือนกัน แต่สิ่งที่เราภูมิใจคือเราสามารถจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานทุกคน โดยไม่มีการหักเลยแม้แต่บาทเดียว ครับผม
ยอดเยี่ยมมากๆ อายุน้อยร้อยล้าน The Business Maze Presented by LiVE Platform น้อยคนมากที่จะเข้าใจทั้งหมด WHA ขยายใหญ่ไปไกลมาก
ประกอบด้วย 4 กลุ่มธุรกิจหลักๆ อันแรกคือสิ่งที่เราสร้าง WHA Group ขึ้นมาคือโลจิสติกที่ผ่านมาเราเป็นเหมือน Logistic Developer คือสร้างทางด้านตัว Build to Suit Warehouse ให้ลูกค้าเช่าในระยะยาว กลุ่มที่ 2 คือทางด้านตัวนิคมอุตสาหกรรม ที่เราไป take over นิคมอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเมื่อปี 2015 เรามี 13 นิคมอุตสาหกรรม 12 แห่งที่เมืองไทย 1 แห่งที่เวียดนาม ธุรกิจที่ 3 เป็นธุรกิจที่เรามีการ spin จากทางด้านตัวกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งการทำธุรกิจหลักๆ คือทางด้านเรื่องน้ำเรื่องพลังงาน hub ที่ 4 ของเราคือเรื่องเป็นเรื่องเน้นเรื่องเทคโนโลยีคือทางด้านตัวดิจิทัลแพลตฟอร์มเทคโนโลยีเรื่องดิจิทัล
เอา tech มาเสริม 3 ตัวแรก
มาเสริม 3 ตัวแรก สุดท้ายแล้วสร้าง New Business Model ใหม่ขึ้นมาค่ะ
ครับโลจิสติกนิคมอุตสาหกรรมพลังงาน
นิคม ยู
tech ครบเลย
และ Market Cap รวมกันทั้งหมดมากกว่า 170,000 ล้านแล้วค่ะ
ครับนี่แค่ 20 ปีผมเข้าใจถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
ระยะทางในการสร้าง business ขึ้นมา
ใช่ เมื่อปีที่แล้วรายได้รวมเรานะมากกว่า 15,000 ล้านกำไรประมาณ
ครับ
4,000 กว่าล้านค่ะ
โอ้ เข้าตลาดมากี่ปีแล้วนะครับ
11 ปี
เติบโตแบบก้าวกระโดดทุกปี
PK Interfreight ของเราเนี่ยเปิดมาทั้งหมดประมาณ 17 ปีแล้ว Core Business ของเราเนี่ยเป็นการขนส่งสินค้าผ่านแดน ระหว่างประเทศไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านจะเป็นลาว พม่า กัมพูชาเป็นเรือรถหรือเครื่องบิน
ครับ
คุณตาจะเห็นว่ารถบรรทุกทั่วไปที่วิ่งบนท้องถนนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสีขาว เราจะไม่เคยจดจำผมก็เลยออกแบบแล้วก็เพ้นรถของเราเป็นสีน้ำเงินแดง มันก็จะสร้างความจดจำให้กับลูกค้า
มีผลงานชิ้นโบแดงอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจของบริษัท
ผมเพิ่งบินไปต่างประเทศมาประเทศทางยุโรป
ครับ ว้าว
เราได้รับเลือกขนส่งเกี่ยวกับเรื่องการสร้างโรงไฟฟ้าครับ
รายได้ปีนี้ก็ได้คาดการณ์ว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่
ปีนี้เราคาดการณ์ว่าประมาณ 400-500 ล้านครับ เฉพาะของ
400-500 ล้าน
PK Interfreight ในเมืองไทยนะฮะ ถ้าต่างประเทศก็อาจจะ 6-7 ครับผม
ครับ พี่จูนมีประสบการณ์ในการทำงานหลายสิบปี มีบ้างไหมหาทางออกจากเขาวงกตของตัวเองไม่ได้
ครั้งใหญ่ที่สุดของพี่แน่นอนค่ะ ตอนที่พี่เข้าตลาดหลักทรัพย์ปีเรียบร้อยแล้วในปี 2012 เดือนมีนา 2015 ที่ตัดสินใจครั้งใหญ่มากๆ ซื้อนิคมอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ด้วยเงิน 43,000 ล้านบาท เราต้องซื้อบริษัทที่ใหญ่กว่าเรา มีหนี้ส่วนตัวขึ้นมา 7,000 ล้าน บริษัทมีหนี้เพิ่มขึ้นอีก 20,000 กว่าล้าน แต่พี่ตัดสินใจแล้วตอนที่พี่ซื้อขึ้นมาเนี่ยคนก็คิดว่านิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีใครสนใจมันคือ sunset business แต่พี่บอกว่ามันจะคือ sunlight business ถ้าเราทำถูกทางเข้าใจแล้วเอามาสร้าง business ใหม่ขึ้นมาพี่ถึงกัดฟันมากๆในการทำเรื่องนั้นขึ้นมา
ครับ
ก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวนะตอนนั้นพอดี พี่หย่าตุลา 13 ตุลา 2015 แน่นอนค่ะมันสะเทือนใจมากๆ ทุกๆอย่างมันต้องไปต่อกว่าเราจะผ่านตรงนั้นมันได้ชีวิตมันแต่ละวันนี่มันไม่รู้จะพูดยังไง แต่สิ่งที่สำคัญมากๆคือเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้คนอื่น เราล้มคนเดียวมันคือมันพังทั้งหมดซึ่งธุรกิจเราดีมาก จะให้พังเพราะความรู้สึกเหรอมันก็ไม่ใช่ต้องสู้ไปข้างหน้าเพราะเราเชื่อว่าอนาคตข้างหน้าดิฉันมันไปได้ไกลมากมาย
ความท้าทายที่เคยเผชิญครั้งใหญ่ๆในชีวิตมีอะไรบ้าง
ปีที่ 3 ปีที่ 4 ของการเริ่มต้นทำบริษัท เริ่มต้นได้ดี แต่ว่ามันมีโปรเจกต์หนึ่งเข้ามา ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มาก ใหญ่กว่าสเกลของบริษัทเราเยอะ ไม่สามารถทิ้งโอกาสนั้นได้ วิกฤตก็คือหมุนเงินไม่ทัน ก็เลยจะต้องไปกู้เงินธนาคาร มีงานใหม่เข้ามา เราก็ต้องจ่ายอีกจ่ายอีกจ่ายอีก แก้ปัญหายังไงเราก็พยายามขอให้ลูกค้าทยอยจ่ายมา
ครับ
แล้วก็เราก็เจรจากับซัพพลายเออร์ของเราขอ delay เรื่องการจ่ายเงิน เข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้างก็เสียพันธมิตรที่ดีๆไปหลายบริษัทเลย ตอนนี้เราก็ไม่ได้มีปัญหาอย่างนั้นแหละ พอลูกค้าจ่ายมาทุกอย่างก็เป็นปกติ แต่เราก็ต้องบริหาร cash flow ให้ดี แล้วก็เลือกลูกค้ามากขึ้น ได้เจอปัญหาได้เจออุปสรรค เรารู้วิธีแก้ เราก็เดินไปต่อ
คนเรามันต้องมีความรับผิดชอบนะคะ คุณตัดสินใจทำเรื่องอะไรเรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องธุรกิจทั้งหมดคุณต้องรับผิดชอบเต็มเต็มกับตรงนั้น ผลจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องรับกับมันให้ได้ทุกเรื่องขึ้นมาไม่มีคำว่า
ครับ
complain ไม่มีคำว่าบ่นไม่มีการหลุดออกไปข้างนอกแม้แต่คำเดียวมีอะไรเกิดขึ้นต้องนิ่งมีสติ
ฮะ
คนเคยถามพี่แล้วพี่ไปขอกำลังใจจากใครบอกไม่ได้ค่ะ คุณเป็นเบอร์หนึ่งคุณเป็นผู้นำองค์กร คุณจะขอกำลังใจจากใครไม่ได้
ตัวเอง
คุณต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองตลอดเวลา แต่คุณนั่นแหละที่เป็นคนที่ต้องให้กำลังใจคนอื่น ให้กำลังใจลูกน้องคุณอันนี้คือหน้าที่ของคุณไม่งั้นคุณไม่ต้องเป็นเบอร์หนึ่งไม่งั้นคุณไม่ต้องเป็น
ครับ ฮะ
leader ถ้าคุณต้องเป็น
ครับ
leader ตรงนี้คุณต้องมีในเรื่องแบบนี้ค่ะ
มันเหมือนโควิดมันเริ่มหายแล้ว แล้วพอช่วงสงกรานต์เนี่ยพนักงานเนี่ยกลับไปบ้านกลับมา มีคนหนึ่งไม่สบาย ผ่านไปประมาณ 2-3 วัน ตอนนั้นน่ะออฟฟิศของเรามีประมาณ 40-50 คน เป็นประมาณ 16 คนที่เหลือต้องกักตัวหมดเลย เป็นอะไรที่แบบเครียดมาก แล้วผมมีพนักงาน 2-3 คนเข้าห้อง ICU คือเราต้องเลือกระหว่างคนในครอบครัวของเรา ก็คือพนักงานสุขภาพของเขา และในขณะเดียวกันเราก็ต้องบริหารความพึงพอใจของลูกค้า ตอนนั้นเราก็เสียหายไปเป็นหลักล้านเหมือนกัน แต่สิ่งที่เราภูมิใจมาจนถึงทุกวันนี้ คือเราสามารถจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานทุกคน โดยไม่มีการหักเลยแม้แต่บาทเดียว
อือฮึ
ครับผม
ยอดเยี่ยมมากๆ
ครับ
แต่ละคนบางคนใช้เงินผิดประเภท เอาเงินในการทำธุรกิจมาใช้ในความสุขกับเรื่องส่วนตัว เอาเงินในอนาคตมาใช้กับปัจจุบัน กู้นู่นกู้นี่มาเต็มหมดใช้กับปัจจุบันที่มันไม่เกิดการสร้างรายได้ พี่มองว่าถ้าเกิดจะสร้างตัวสร้างธุรกิจคุณต้องมีระเบียบวินัยสูงมาก ถ้าคุณใช้ไม่ผิดประเภท พี่ไม่เคยเจอเลยนะว่าใครเจ๊ง
อยากถามคุณจูนนะครับว่าทำธุรกิจมา 10 กว่าปีแล้ว ก็อยู่หลักประมาณ 3 4 500 ล้านเนี่ยมาตลอด อยากถามเคล็ดลับทำยังไงให้บริษัทก้าวไปสู่พันล้านหรือหมื่นล้าน
ต้องมองภาพก่อนว่าธุรกิจที่ทำอยู่มันจะเติบโตถึงตรงนั้นได้หรือเปล่า คุณจะต้องขยายให้มันโตขนาดนั้นได้ 1 ขยายไซส์ของธุรกิจขึ้นอะไรขึ้น หรือคุณบอกว่ามันเปลี่ยนเลยล่ะ เพิ่มธุรกิจขึ้นมาอย่างเช่นตอนที่พี่บอกว่าพี่ทำทางด้านตัวบริษัทแรกรายได้พี่100 กว่าล้านเมื่อ 20 กว่าปีก่อนทำไมพี่คิดถึงจะทำโลจิสติกล่ะเพราะพี่ก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดพี่ไม่ทำพี่ก็เป็นอย่างนี้พี่ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าพี่เปลี่ยนขึ้นมามันก็มีโอกาสล้มเหลวกับ success แต่พี่เชื่อว่าพี่จะ success มันอยู่ในเทรนด์ของโลกพี่ไม่ได้เริ่มธุรกิจในสิ่งที่มันไม่ใช่เทรนด์ของโลกตรงนี้คือ mindset ล้วนๆเรื่องความรู้ตรงนี้ของคุณคุณต้องเอา spin มันขึ้นไปเอามันให้ได้คิดเป้าใหญ่แต่จะวางทางด้านตัว phasing กับมันยังไงในเรื่องนี้ขึ้นมา เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้ แผนกลยุทธ์วาง strategy ให้ชัดเจนขึ้นมา แล้วคุณจะเห็นภาพออกจากเขาวงกตได้ ถ้าไม่ทำอะไรไม่วาง strategy ชัดเจนตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บคุณก็จะอยู่ในวังวนขึ้นมา เมื่อไหร่ที่คุณออกจากวังวนตรงนี้ขึ้นมา คุณจะเข้าใจว่าคุณมีความสามารถมากเกินกว่าที่คุณคิดรู้ในธุรกิจที่คุณจะต้องทำให้มันชัดๆ อะไรที่มันไม่ใช่ที่มันจะโดน disrupt ทิ้งไปเลยค่ะ ไปมองอนาคตข้างหน้าที่มันจะสดใสในเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
อายุน้อยร้อยล้าน The Business Maze Presented by LiVE Platform.